สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว มีใครชอบทานปลาบ้างคะมาฟังทางนี้เลย ปลาห้าชนิดโภชนาการพอๆกับปลาแซลมอนแต่ซื้อได้ในราคาถูกกว่าหาซื้อได้ไม่ยาก ปลาแซลมอนมักถูกยกให้เป็นซูเปอร์ฟู้ด แต่เนื่องจากมีราคาค่อนข้างสูง ทำให้หลายคนเลี่ยงที่จะซื้อมารับประทานแต่ยังมีปลาชนิดอื่นๆที่มีสารอาหารไม่แพ้ปลาแซลมอนและขายในราคาย่อมเยากว่า ดังนั้นจึงเป็นตัวเลือกที่ใครๆก็สามารถหาซื้อมารับประทานได้ ปลาแอนโชวี ปลาแอนโชวีถึงจะตัวเล็กแต่ก็เป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีเยี่ยมรวมทั้งมีกรดไขมันโอเมก้าลบสาม ที่ช่วยดูแลสุขภาพหัวใจและสมองได้ดีปลาแอนโชวีทั้งแบบสดและแห้งมีราคาถูกและหาซื้อได้ง่ายตามตลาด ปลาซาดีน ปลาซาดีนจุดเด่นคือมีแคลเซียมสูงมาก โดยเฉพาะเมื่อรับประทานทั้งกระดูกซึ่งช่วยเสริมสร้างสุขภาพกระดูกได้ดีนอกจากนี้ยังมีโอเมก้าสาม ที่มีประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดแต่ปลาซาดีนในกระป๋องมักมีการเติมน้ำมันเกลือหรือซอสมะเขือเทศ ดังนั้นควรเลือกชนิดที่มีเกลือและน้ำตาลน้อย เพื่อควบคุมปริมาณโซเดียมและน้ำตาลที่ได้รับ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟปลาน้ำจืดที่มีปริมาณโปรตีนสูงอุดมไปด้วยโอเมก้าสามวิตามินดีและแร่ธาตุที่จำเป็น จึงเป็นแหล่งสารอาหารที่ยอดเยี่ยมสำหรับร่างกาย เนื้อปลาคาร์ฟมีรสหวานอ่อนๆเนื้อแน่นแต่ไม่แห้งสามารถแยกกระดูกได้ง่าย ด้วยปริมาณไขมันต่ำและเนื้อที่มีความนุ่มปลาคาร์ฟจึงย่อยง่าย เมื่อเทียบกับปลาทะเลนำเข้าที่มีราคาแพงกว่า เช่น ปลาแซลมอนปลาทูปลาคาร์ฟมีราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า ทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงแหล่งอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังมีจำหน่ายอย่างแพร่หลายทั้งในตลาดท้องถิ่นซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายอาหารทำให้สามารถหาซื้อได้ตลอดทั้งปี ปลาแฮริ่ง อย่าให้ขนาดเล็กของปลาแฮริ่งหลอกคุณเพราะปลาชนิดนี้ถือเป็นขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่แท้จริง โดยเฉพาะในเรื่องของปริมาณโอเมก้าสามและการศึกษายังพบว่าอาจมีปริมาณ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้าลบสามมากกว่าปลาแซลมอนเสียอีก แต่กลับมาราคาที่ถูกกว่ามากๆปลาแมคเคอเรล ปลาแมคเคอเรลนอกจากจะมีกรดไขมันโอเมก้าสามสูงแล้ว ยังเป็นแหล่งโปรตีนวิตามินดีวิตามิน บี สิบสอง ซีลีเนียมและแร่ธาตุที่สำคัญอื่นๆอีกมากมาย สารอาหารเหล่านี้ช่วยปกป้องสุขภาพหัวใจเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและช่วยในการพัฒนาการทำงานของสมองรวมทั้งยังสนับสนุนการลดน้ำหนักและดูแลผิวพรรณให้สวยงาม ปลาแมคเคอเรลเป็นที่นิยมในหลายประเทศมานานแล้วเนื่องจากมีเนื้อขาวแน่นรสชาติหอมหวานธรรมชาติ มีกระดูกก้างน้อยการปรุงอาหารจึงง่ายและสะดวก สามารถทำได้หลากหลายเมนูเช่น ย่างทอดต้มหรือทำซุปและสตูต่างๆ ด้วยคุณประโยชน์ที่หลากหลายและราคาย่อมเยา ปลาทั้งห้าประเภทนี้จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการเสริมสร้างสุขภาพในทุกมื้ออาหาร ใครชอบทานปลาชนิดไหนบ้างคะคอมเมนต์มาพูดคุยกัน ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ